อ่ะครับก็ สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะนำสูตรที่บอกว่าเขา ชอบเดินมาที่10บนมาฝากนะครับหลังจากคลิป ก่อนหน้านี้ก็คือจะ เดินมาที่หลักหน่วย บน สำหรับงวดนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะนำ สูตรที่เน้น10เนาะก็ใช้2สูตรมาชนกันนะ ก็มาดูสูตรกันเลยนะครับสูตรนี้ก็ง่ายนะ ไม่ยาก ใช้หลักแสน หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนมาบวกกันนะตัวเลขอาจจะเยอะไปนิดนึงแต่ว่าก็จะจับมาชนกับสูตร ตัวนี้ก็คือสูตรที่ผมลงไป ก่อนหน้านั้น ลงไปเป็น10หน่วยแต่รอบนี้จะจับมาชนกับสูตร ตัวใหม่ตัวนี้ของผม แนวทางเขา เข้ามาดีเนาะก็เลย นำมาฝากเพื่อจะได้ไปตัด ชุด2ตัวให้มันเหลือน้อยลง โอเคมาดูกันเลยนะ แสนเริ่มจากงวดนี้เลยนะ แสนก็คือ9บวกด้วยร้อยก็คือ6บวกด้วยหน่วยก็คือ5 9บวก6เป็น15 15บวก5ได้10ใช่ไหม ได้เท่าไหร่20ใช่ไหม9บวก6 15 15บวก5เป็น20เนาะก็ใส่0บวก3สเต็ปเป็น3บวก3อีกทีเป็น6บวก3อีกทีเป็น9บวก3อีกที เป็น2บวก3อีกทีเป็น5บวก3อีกทีเป็น8อ่ะตัวเลขอาจจะเยอะไปนิดนึงก็คือ7ตัว0 3 6 9 2 5 8 7ตัวแต่ว่า ถ้าเอา สูตรนี้มาตัดมันจะเหลือน้อยลงอ่ะ สูตรตัดก็คือใช้หลัก10บน หลัก10บน มาเป็น ตัวเด่นอีกสูตรหนึ่งนะ0ก็ดึงมาเลยนะครับ0 1 2 3อ่ะสังเกตว่า2สูตรนี้ เขาชนกันที่ ตัวไหนนะตัวแรกเลยเลข0มีเลขอะไรอีก มีเลข3อ่ะ แล้วก็มี2 1ไม่มีโอเคนอกนั้นตัดทิ้งก็จะเหลือ3ตัว0 2 3 0 2 3มาดูผล รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก169 530หลัก10ก็คือเลข3เลข3เขาก็ มาหลัก10นี่ตัวชนของเรานะ จะเหลือตัวเลขแค่3ตัวเองนะ ก็ถือว่าไม่เยอะนะ จากสูตรนี้7ตัวสูตรนี้4ตัวมาตัดกันก็เหลือแค่3ตัว มาดูงวดถัดมาเนาะ หลักแสนคือ1หลัก10 5หลักหน่วย0 1บวก5เป็น6 6บวก0ก็ได้6เหมือนเดิม6 9 2 5 8แล้ว1แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็คือเลข4เนาะ6 9 2 5 8 1 4เอาสูตรตัวตัด หลัก10คือ3 3 4 5 6มาดูตัวชนนะ ตัวชน3ไม่มี4มีไหม4มี5มี6มีอ่ะชนกันเรียงตัวเลยนะ4 5 6ชนกัน3ตัวก็มาดูผลรัฐบาลไทยงวด ถัดมานะครับก็ออกไปที่260453หลัก10เลข5สูตรตัวชน มา เลข5นะครับ งวดถัดมา260 453 2บวก4บวก3 2บวก4เป็น6 6บวก3เป็น9 9 12 15 18 21 24แล้วก็27อ่ะ9 2 5 8 1 4 7สูตรตัวตัด หลัก10คือเลข5 6 7 8อ่ะ5 6 7 8ตัวชนมีหรือเปล่าตัวแรกเลข5 6ไม่มี7มี8มีอ่ะ5 7 8 5 7 8มาดูผลรัฐบาลไทยออกมามีไหม5 7 8ผลรัฐบาลไทยงวดถัดมาออก4 7 1 7 8 2หลัก10คือเลข8เลข8ก็คือตัวนี้3ตัวเข้าไปตัวหนึ่ง แถมหลักร้อยมาให้ก็คือเลข7 <laughs> พิเศษ เลข8เขาก็เดินมา ที่หลัก10งวดนี้4 7 1 7 8 2 4บวก7เป็น11 11บวก2เป็น เท่าไหร่23ใช่ไหม เป็น13 7 8 9 10 11เป็น13สิไม่ถึง20นะเป็น13ก็จะใส่เลข3 6 9 2 5 8แล้วก็เลข1อีกตัวหนึ่ง ตัวเลข7ตัว สูตรตัวตัด หลัก10คือ8 9 0 1อ่ะ8 9 0 1
ฟ้ามืดก็คง
ตัวชนของเราตัวแรกมีไหม
บ่ดน เห็นสนตะเว็นยามเช้า
8มี 9 มี0ไม่มี
เซาสา
มี 1
น้องเอ๋ยอย่าเหงา ถ้าเขา
8 9 1ชนกัน3 ตัวนี้นะ
บ่ฮัก อย่าฝืน ปิดสาก๊อกน้ำตา
8 9 1 จะมีมาไหมใน 10 บนงวดนี้ 10บนงวดวันที่ 1 กันยา
ที่มันรั่ว ออกวืนวืน ไปแล้วเขาคงบ่คือ
ถ้าเดินตามสถิติ
อย่าฝืนให้เสียเว
ของเขานะก็
ลา
ชน3ก็มาที่30ชน5ก็มาที่53ชน8ก็มาที่82รอบนี้ชนกันที่8 9 1 8จะเดินมาอีกไหมหรือ9หรือ1จะเข้าวิน <laughs> ไม่แน่นะอาจจะเอา8มาอีกหรือเปล่าฮะ 10 บน ก็จะเป็น เน้นนะ เน้น10 บนงวดนี้นะ เน้น10 บน 1 กย66นะก็จะ เลข3ตัวก็คือ8 9แล้วก็1 8x 9x 1x ถ้ามาตามตัวชนนี้ก็ ไม่น่าจะพลาด ถ้าเรานำสูตร ที่ผมให้คลิปก่อนนะที่บอกว่าชอบมาหน่วย น่าจะมาหน่วยก็เป็นเลขตัวชนเหมือนกัน ก็นำมาเทียบ3งวดเหมือนกันนะ งวดนี้ชน2ตัว01ก็มาที่ เลข0งวดถัดมาชนที่2กับ3เขาก็มาที่53นะ แล้วงวด นี้ชนที่2 3แล้วก็5 2 3 5ก็มาที่เลข2หลักหน่วย82โอเค งวดนี้ทำได้4 6 7ถ้าเรานำมาจับชุดได้นะ4 6 7 4 6 7ใช่ไหมตัวชน นำมาจับคู่กับ หลัก10ตัวนี้8 9 1นะถ้าไม่พลาดนะ ก็จะจับชุดได้แบบนี้นะ 8 4 8 6 8 7 9 4 9 6 9 7อันนี้ตรงๆเลยนะ14 16 17 9ชุดนะนำมาจับชุดได้9ชุด8 4 8 6 8 7 9 4 9 6 9 7แล้วก็14 16 17 2ตัว นำมาจับชุดได้2ตัวบนตรงเลย <laughs> ตามหลักเลยนะถ้าเข้ามาจริงๆนะ ถ้าแนวทางเขายังเดินต่อ ก็ผมมองดูแล้วนะมีสิทธิ์มานะ สถิติเขายังเดินดีอยู่ 9 ชุดนี้มีสิทธิ์มาบนตรงได้นะ ถ้า หาตัวดับเลขตัดออกมาตัดเนาะก็จะเหลือน้อยชุดลง 9 ชุดนี้ก็รู้สึกว่าจะอยู่ในชุด10 หน่วยที่ผมจับคู่ให้ไปแล้วหรือเปล่า ก็อยู่นะก็น่าจะอยู่กันหมดเนาะ มีหมดเนาะ84 86 87 94 96 97 14 16 17มีหมดเนาะ แต่ว่าถ้านำแต้ม ถ้าแต้มที่ชนกันจริงๆก็คือแต้ม5ถ้าเอาแต้มรวมมาตัดนะ มันก็จะเหลือแค่ แต้ม5ที่เน้นก็จะมี ตัวนี้ ก็คือ87 96 14ถ้านำแต้ม5จริงๆเนาะนอกนั้นก็จะเป็นตัวรองไปเนาะ ก็ถ้าเน้นแต้ม5ก็จะเหลือแค่3ชุดนะ <laughs> จากตอนแรกผมโยงเส้นให้ก็คือ มี4ชุดแต้ม5 05 05รอบนี้ถ้านำหลัก10ที่ชนกับหลักหน่วยที่ชนมา05ไม่ติดนะ มันจะเหลือแค่แต้ม5ที่ยังเน้นอยู่ก็คือ14 96 96แล้วก็87นะ ก็จะเหลือ3ชุดเน้นตอนนี้ ตอนนี้เหลือ3ชุดเน้น ตัวรองเดี๋ยวเราค่อยพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าเปอร์เซ็นต์ตัวรองจะมีมาไหม ตอนนี้เอาตัวเด่นไปก่อนเนาะตัวเด่นก็จะเหลือ14 96 87นะ05 05ไม่ติดอยู่ใน สูตรชนตัวนี้14 96 87เลขสวยนะครับ <laughs> ลองมองไว้ก่อนนะ14 96 87 3ชุดนี้ โอเคคลิปนี้ก็ นำมาฝากไว้ให้พิจารณา3ชุด เน้นตรง รองตัวกลับก็แล้วกันเน้นตรงนะถ้าเขาเดินมาตามตำแหน่งจริงๆก็คือ ตามนี้เลยโอเคครับคลิปนี้ ก็ฝากไว้ให้พิจารณา ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งด้วยนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิป มาเนาะ ถ้าใครไม่กดเนาะก็อาจจะ พลาด <laughs> คลิปที่ผมลงไปนะครับสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ